กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทราบข่าวดีๆ ที่ผมจะรับคนเข้าแคนนะครับ ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับว่าผมอยู่แคน ซี จี วันนี้ผมก็จะมารับคนเข้าแคน CGG นะครับ และละเอียดทุกคนต้องดูคลิปให้จบก่อนนะครับ ที่จะกดออกย้ำนะครับ ห้ามดราม่าห้ามอะไรทุกอย่างนะครับ เพราะว่าแคนของเราเป็นแคนสร้างมาเพื่อ เอฟ ซี ตัวจริง แบบคนที่ไม่ได้เข้าแคนแล้วแบบอยากเข้าแคนจริงๆนะครับ แคนเราเป็นแคนก๊อปนะครับ ไม่ใช่แคนจริงนะครับ แคนก๊อปย้ำว่าเป็นแคนก๊อปนะครับ นี่นะครับ แคนเรา ตอนนี้แคนเราเวลสี่นะครับ สร้างมาประมาณสองปีกว่าแล้วนะครับ หลายคนก็อยากเข้าแคนนะครับ แต่เราขอกติกาการเข้าแคนของเรานะครับหนึ่งคือสกอร์สองจุดห้าขึ้นไปนะครับ สองจุดห้าขึ้นไปย้ำนะครับว่า สองจุดห้า ขึ้นไปสองนะครับ เปลี่ยนชื่อไม่เกินสามวันนะครับสามคือคนที่อายุสิบสี่ สิบห้า ขึ้นไปนะครับ อายุสิบสี่ สิบห้า ขึ้นไป ย้ำไม่เอาเด็กต่ำกว่าสิบสี่ลงไปนะครับ เพราะว่าทุกคนอาจแบบแบบเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแบบทำให้แคนเราแบบเออเอาแคนไปอวดนู้นอวดนี้แล้วทำให้แคนแบบเป็นแคนก๊อปและทำให้เกิดดราม่าเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ผมไม่เอานะครับ เด็กที่ต่ำกว่าสิบสี่นะครับสี่นะครับ ขอคนที่ไม่เว้นแคนนะครับ แบบไม่เอาแคนแบบเออกูอยู่กูอยู่แคน ซี จี จี แล้วเอาไปอวดคนนั้นคนนี้ ที่จริงแคนเราเป็นแคนก๊อปนะครับ ไม่ใช่แคนจริงนะครับ นี่นะครับ ดูชื่อแคนเต็มๆนะครับ CGGG นะครับ เวลสี่นะครับ ส่วนคนในแคนนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามสิบสองคนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรับคนประมาณอีกประมาณหก หก หกเจ็ดคนนะครับ ให้มันเต็มสี่สิบห้านะครับ เพราะว่าแคนเรายังไม่ขยับไปเป็นห้าสิบคนนะครับ เพราะว่าตอนนี้งบยังไม่ถึงนะครับ <laughs> นี่นะครับ คนหัวแคนก็เป็นผมนะครับ ผมก็เป็น ซี จี จี นะครับ ย้ำนะครับ ห้ามดราม่าเพราะว่าเป็นก๊อปทั้งหมดเลยนะครับก๊อปทั้งหมดของแคนเลยนะครับ สมาชิกก็มีสามสิบสองคนนะครับ แต่ละคนดูดิครับ คนไม่ออนก็มีคนคนที่ออนไม่เกินสามวัน ผมขอเตะออกนะครับ คนที่ออนไม่เกินสามวัน ส่วนคนที่ rank น้อยๆ หรือว่า rank gold rank diamond rank อะไรผมรับหมดนะครับ ขอแค่สกอร์ สองจุดห้า หรือต่ำกว่า สองจุดห้า ผมขอพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างแบบ ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้อะไรนะครับ ผมก็เข้าใจนะครับ อีกอย่างนะครับ ขอคนแบบที่เน้นแบบเปิดไมค์ได้ตลอด หรือว่าไม่เปิดไมค์ก็ขอบอกกันในเกมนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าทำไมไม่เปิดไมค์อย่างนั้นอย่างนี้ เวลาเล่นเกมเราจะได้เดินเกมแบบสะดวกสบายนะครับ ส่วนหลายๆคนจะถามนะครับ ว่าทำไมแคนถึงถึงเป็นแคน ซี จี จี นะครับ ที่จริงมันไม่ใช่แคนจริงนะครับ มันเป็นแคนก๊อปย้ำนะครับ แคนก๊อปเพราะว่าผมได้ใส่อักษรล่องหน ผมได้ทำมานานแล้วครับ ก่อนที่ จี เอ็ม เขาจะแก้แบบนี้ให้ใส่พวกอักษรอะไร อักษรพิเศษพิเศษนะครับ เพราะว่าผมได้ใส่แถวๆข้างหน้า ข้างหน้าตัวตัว G นะครับ หน้าตัว G หลายๆคนอาจไม่เห็นแต่ว่าคนที่ใช้พวก iPhone พวก คอมสเปคแรงๆเขาก็จะเห็นนะครับ เห็นเป็นตัวตัวงงตัวอะไรนะครับ ตามข้างหน้า ส่วนใครที่ฟังกติกาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอแค่มิ้นมิ้นเฟซตัวเองใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็บอกว่าอยากเข้าหรือไม่เข้าก็ แล้วแต่ทุกคนนะครับ ขอไม่ดราม่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นแคนก๊อปนะครับ